สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยชัดๆ เล่าข่าวชัดลึกทุกประเด็นกับผมชัดปันทิติเวชรายการที่นำท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับและวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติพิเศษนะครับกับทางผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนซึ่งกำลังจะมาเป็นน้องใหม่นะครับที่จะเข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้เราอยู่กับทางคุณภักดีเหล่างามนะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัท Market Connection Asia จำกัดหรือ MCA นะครับสวัสดีครับคุณภักดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็ต้องถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการเรานะครับ
เช่นกันครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ MCA เราก็น่าจะพร้อมนะที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในหุ้น IPO แล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะถึงจุดนั้นก็อาจจะต้องให้ท่านผู้ชมท่านนักลงทุนเนี่ยได้รู้จักนะครับในตัวของ MCA กันนิดนึงครับธุรกิจเราทำอะไรเป็นยังไงมาบ้างครับ
ครับผม ก็จริงๆ MCA ก็เปิดมาแล้วปีนี้ปีที่ สิบสอง นะครับก็รับในเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดแบบครบวงจรนะครับ
อืม อืม
โดยอาศัยนวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็ tools เนี่ยเอามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพ
อืม
เพื่อ deliver result ให้กับลูกค้านะครับอย่างคุ้มค่า
ครับอืม
จากทีมงานที่เอ่อมีประสบการณ์อยู่ด้วยกันมากว่าเกือบ
อืม
ยี่สิบ ปีนะครับ
อ๋อ
ก็ในเรื่องของรูปแบบของบริการนะครับ
อืมอืม
ก็แบ่งเป็น สี่ หมวดนะครับหลักๆก็อันแรกก็คงจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลนะครับอันที่สองก็คงเป็นในเรื่องของการทำ
ครับอืม ครับ
packing และโลจิสติก
อืมอืม
แล้วก็อันที่สามก็คือในเรื่องของพนักงานแนะนำสินค้าแล้วก็พนักงานจัดเรียงสินค้าครับผม
ครับ ครับ ในสี่อ่าหมวดธุรกิจหลักตรงนี้ของเราเนี่ยคุณอยากให้คุณภักดีช่วยเล่าหน่อยนะว่าว่าแต่ละส่วนมันเป็นยังไงแล้วก็สัดส่วนรายได้ปัจจุบันมันเป็นยังไงครับ
ครับผม ก็ จริงๆเวลาผมอธิบายผมก็จะบอกว่ากิจกรรมทางการตลาดเนี่ยมันเหมือนภูเขาน้ำแข็ง
อืม อืม
สิ่งที่มันโผล่พ้นน้ำที่เราเห็นเนี่ยมันมีแค่นิดเดียว
อา อะฮะ
แต่งานธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ
อา อืม
ทุกคนก็จะถามว่า organize ไหมใช่ organize หรือเปล่าอ่า
<chuckles> ใช่หรือเปล่าเออ
ก็ใช่นั่นคือสิ่งที่โผล่พ้นน้ำมาเห็น
อืม
แต่ว่าสิ่งที่อยู่ใต้น้ำเช่นการทำ
อืม
operation ยกตัวอย่างอย่างเช่นลูกค้าอาจจะบอกว่าเอ้ย
ครับ
เอ ซี Nielsen บอกว่าเอ้ยยอด distribution ไม่โตคุณมีวิธีการ
อืม
drive ยังไงบ้าง
อืม
หรือลูกค้าอาจจะบอกว่าให้ไปติดต่อคลินิกสูตินารี
อืม
เอาสินค้าเอาตู้เย็นไปลงลงนงชิมนมลมขายเป็นยังไงบ้างพวกเนี้ยบางงานปีหนึ่งหลายสิบล้านทีเดียว
อืม อือฮึ
ซึ่งมันต้องอาศัยการ run scale operation เนี่ยในระดับประเทศนะครับก็อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอันนึงที่เรามองว่า
อืม อือฮึ ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการ organize ก็คือพวกนี้
อือ ๆอือฮึ
พวกเนี้ยถ้านับเป็นพอร์ตในเรื่องของรายได้ประมาณสัก
ครับ
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อืม
อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเนี่ยเป็นเรื่องของงาน outsourcing
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นงาน outsourcing พนักงานแนะนำสินค้าหรือ outsourcing ในส่วนของพนักงานจัดเรียงสินค้าครับผม
ครับ อืม อ๋อ อันนี้เราก็จะแบ่งกันประมาณ หกสิบสี่สิบ
ใช่ใช่ครับ
อืมครับผม แล้วตัวของ MCA ที่เราบอกว่าเราเป็นการตลาดแบบครบวงจรเนี่ย ในอุตสาหกรรมเองก็คู่แข่งอาจจะก็พอสมควร จุดอะไรที่เราเป็นจุดเด่น หรือว่ามีสิ่งที่เราเหนือกว่าคู่แข่งในการทำตลาดแข่งกับเขา อย่างเงี้ย
ครับข้อข้อแรกเลย ดี เอ็น เอ ของเรานะครับก็เชื่อใจวัดผลได้อย่างมืออาชีพ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ก็ต้องบอกว่าการวัดผลได้เนี่ยบางทีเรา commit ยอด
อืม
เนี่ยถึงบอกอันนี้เริ่มต่างจาก organizer ละอ่าเวลาจัดกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเอ้ยงานนี้คุณจะไปแจกสินค้าตัวอย่างแจกได้เท่าไหร่ไปแจกสินค้าตัวอย่างคุณสามารถ
อือ ๆ ครับ
suggest order ได้เท่าไหร่อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าแต่ละงานที่เราทำอ่ะล้วนแล้วแต่มี
อืม
เค พี ไอ อ่าจบงานมาต้องตอบให้ลูกค้าได้ว่าเอ้ยงานเนี้ย success เท่าไหร่
อ๋อมันวัดได้อย่างงั้นเลย
อย่างนั้นเลยถ้าไม่ได้ลูกค้าถามเลยมี penalty fee ไหมถ้าไม่จ่าย penalty fee เอ้ยจะต้อง
อืม
make up ให้ไหม
อืม
จริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เราเข้าใจว่างานบริการจบมาต้องสวยทุกงานไม่งั้นลูกค้าไม่จ่ายตังค์
อืม อือ ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรทำเพิ่มให้กับลูกค้าได้ทำชดทำ make up ให้สุดท้ายสุดท้ายคือต้องวัดผลได้เราก็ต้องได้เค
อืม
พี ไอ ลูกค้า
อืม
อันนี้คือความต่างของเราครับ
อื้อฮือ อันนี้คือ คือจุดที่เป็น ต้องเป็น ดี เอ็น เอ ของเรา
ดีเลย
ที่ทำให้กับลูกค้าสร้างความพึงพอใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า ตัวธุรกิจผมถามต่ออีกนิดหนึ่ง ตัวธุรกิจของเราเองเนี่ย อ่า ท่านผู้ชมและนักลงทุนเนี่ยอาจจะยัง อย่างที่บอกว่าจะมีคำถามเรื่องของ อ่า แล้วมันเป็น Organize ไหม อ่า สิ่งที่ สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมตรงเนี้ย มัน มัน มันยังมีอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่อาจจะลงรายละเอียดนิดหนึ่งได้ไหมครับ?
ครับจริงๆเยอะเลยครับคือคือผมมองว่าจริงๆสี่
อืม
pillar หลักของเราเนี่ยมันจะมียังบางจุดเนี่ยอย่างเช่นกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลเนี่ยซึ่งเรายังไปในเรื่องของดิจิทัลค่อนข้างน้อยซึ่งมันยังสามารถมี
อือ ๆ อืม อืม
room โตของมันได้อีก
อ๋อ
หรือ Packing and Logistics ตอนนี้เราหลักๆทำเนี่ยก็คือแค่
เออ
support ภายในเท่านั้นเอง ยังไม่ได้รับออกมารับงานข้างนอกอะอย่างจริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสตรงนี้โตไปอีกได้ไหม
อืม โอ้
โตไปได้แน่นอน ส่วนงาน outsourcing ต้องเรียกต้องเรียกได้ว่ามันเป็นเทรนด์เนาะของอุตสาหกรรม
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ลูกค้าหลายๆท่านมองว่าเอ้ยการที่ outsource พนักงานออกมาเนี่ยให้มืออาชีพเนี่ยในการดูแลเนี่ยเทรนด์ตรงนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อืม อืม
นอกเหนือจากสี่ pillar หลักตรงนี้ของเราแล้วเนี่ยจริงเรามี
ครับอืม
service ใหม่ด้วยจริงก็อัปเดตใน
อืม
filing เหมือนกัน
ครับ
ในเรื่องของการที่จะขยับตัวตัวเองขึ้นมาเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืม
หรือเรียกว่า distributor นะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง
อือฮึ
engine เหมือนกัน
อือฮึ
จริงๆเรามองว่าการที่เรามาเป็น distributor เนี่ยไม่ไม่ได้ฉีกแนวจากธุรกิจเดิมเลย
ครับ อืม
เพราะว่าเราเองเนี่ยเราอยู่บน field อะของกิจกรรมทางการตลาด เรารู้จักหน้าร้าน
อืม
เรารู้จักหน้าช็อปทุก channel อยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าเรามีตรงเนี้ยเพื่อมาเพิ่มเท่านั้นเองให้กลไกตรงเนี้ยมันครบ
อืม
loop ของมันครับผม
อืม ถ้าว่าตรงนี้ลูกค้าก็จะได้ไปทุกอย่างเลย แค่เดินเข้ามาหา
ใช่ ใช่
อ่า MCA คุณทำการตลาดให้ผมครบวงจร
ถูกต้อง
ก็จ่ายตังค์อย่างเดียวจบ
ถูกต้อง
<chuckles>
คิดอะไรไม่ออกให้บอกเราอ่าแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะบอกว่า
อ๋อ
from introduce to on shelf from on shelf to off take ตั้งแต่คิดสินค้าได้จะเอาเข้าไปจัดจำหน่ายยังไง
อืม อืม อือฮึ อืม
สินค้าเนี่ยเวลามันเข้าไปอยู่ที่บน shelf เนี่ยมันไม่ได้จุดจบมันคือแค่จุดเริ่มต้น
ครับ อือฮึ
ถ้าไม่มีคนมาหยิบล่ะถ้าของเสียล่ะ
อืม อา
หยิบแล้วมันต้อง repeat ยังไง เพราะว่าจริงๆการที่ develop สินค้าตัวหนึ่งจนเอาเข้าไปขายได้เนี่ย
อือฮึ
ต้นทุนสูงแล้วนะครับ
อืม
เราก็อยากให้มันเกิดการ repeat เพราะฉะนั้นกิจกรรมทางการตลาดที่เราทำเนี่ยเฮ้ยเราต้องไป ensure ว่าเฮ้ยสินค้าขึ้นบน shelf เนี่ยครบไหมสินค้าขาดหรือเปล่าโอกาสในการขายเป็นยังไงมีอะไรที่จะเอาไปช่วยเติมตรงนั้นให้กับลูกค้าได้ไหม
โอ้ อืม อืม
จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยเขามีกลยุทธ์ทางการตลาดของเขาอยู่แล้วครับกลยุทธ์ทางการตลาดของเราที่จะไปเสริมของลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อมูลเป็น
อา
insight ในเรื่องของ Field Data
อืม
Marketing ยกตัวอย่างเช่นลูกค้ามี budget จำกัด
อืม
เฮ้ยควรจะ allocate budget ไปทำอะไรดี
อืม
อะไรที่วัดผลได้
อืม
ผมจะรู้ได้ไงว่า channel นี้ผมมีปัญหาผมควรจะ allocate คนมาลงตรงไหนได้บ้างเพื่อ
อา
at the end แล้วตอบโจทย์ลูกค้า
อืม
สุดท้ายเราอยากจะไปเป็นฟันเฟืองหนึ่งในเรื่องของรายได้ให้กับลูกค้า
อืม
มากกว่าอยากจะไปแบบเอา budget เข้ามาเฉยๆนะอืมครับ
อืมอันนี้ลูกค้าก็จะรักเรา ไม่ไปไหน
ก่อน ก่อนหน้าโควิดผมจะบอกเลยว่าเศรษฐกิจไม่ดีธุรกิจเราก็ดีธุรกิจเราดีเขาก็อยากขยายธุรกิจเราก็ดี
เออ อืม
อย่างนั้นเลย
ทำไมครับ พูดถึงโควิดเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าก็ผ่านมาได้นะ เพราะยังไงเราอยู่ในช่วงวิกฤตเราผ่านมาได้ยังไง
ใช่
แล้วก็อะไรที่ต้องบอกว่าทำให้เราเติบโตมาจากโควิด เหมือนกับโควิดก็เป็นตัวช่วยเราด้วย อันนี้มันมาจากอะไร?
ครับ ครับจริงๆส่วนหนึ่งนะขอบคุณโควิดในหลายๆเรื่องนะครับพี่ก็จริงๆต้องบอกว่าก่อนโควิดกับหลังโควิดอะเราไม่คิดจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมโควิดเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าการที่เรามี
อืม อืม อืม
service แบบหลากหลายเนี่ย
อือฮึ
พอถึงเวลาช่วงหนึ่งงานหนึ่งมีวิกฤตอะเรายังมี service อื่นๆที่มาประคองได้
อ๋ออืม
ผ่านโควิดมาเราไม่ขาดทุนนะครับ
อืม
ช่วงนั้นที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการ
อืม
diversify port ของเราแต่อีกอันหนึ่งที่ได้จากโควิดก็คือเฮ้ยเราได้
อืม
service ใหม่ๆอ่าอาจจะด้วยความที่โชคดีซึ่งสถานะทางการเงินของเราก่อนโควิดก็ดีด้วย
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลายเจ้าที่เขาหยุดไป
อ๋อ
ก็ต้องเหมือนก็เราได้มีโอกาสไปรับใช้ลูกค้าต่อในส่วนของตรงนั้นนะครับแล้วก็
มา อืม อืมอืม
ขนาดเรื่องของล็อกดาวน์มันก็เกิดทำให้เราคิดว่าเอ้ยลูกค้าหลายคนก็คุยกับเราแล้วเอ้ย
อืม
ทำยังไงดีมันเข้าไปในห้างไม่ได้มันจัดการไม่ได้
อาใช่
เราเลยเริ่มในเรื่องของ service ใหม่เรื่องของ share service โอ้พอเราเริ่มธุรกิจเนี่ยครับก่อนโควิดเนี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าล้าน
อืม ครับ
ปีหกห้าปีแล้วโตมาห้าเท่า
ร้อยเลย
ถูกต้องอันเนี้ยคือแค่งานภายในของอันนี้จริงๆอยู่ใน
อืม
filing น่าจะพอพูดได้
อา อะฮะ
แล้วก็จริงๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะเราอาจจะอย่างพนักงานจัดเรียงสินค้าอย่างเงี้ยมันอาจจะ
ครับอืม อืม
fix ด้วยตัวของ margin แต่หลังๆมาเราค้นพบว่าพอเราทำงานแชร์อย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามันเริ่มมี product ของเราเองเราบริหารจัดการต้นทุนของเราเองได้ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราปลดล็อกเรื่องของ
อืม
fix ในเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นละเราบริหารจัดการกำไรขั้นต้นของเราได้แล้ว
โอเคครับ อืม
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยแหละมันเป็นช่วงที่ธุรกิจ service เก่ามันโตได้นะครับในเชิงของรายได้แล้วก็กำไร
อา อืม อืม
ครับผม
ก็ถือว่า
ได้เยอะมากครับโควิด
คือตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายเนาะ เพราะเราก็เห็นนะ โศก โควิด ไอ้โควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันกระทบหมด กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันหยุดอะ ลูกค้าก็เหนื่อยนะ แต่คนที่ทำ Marketing ให้เขาได้เนี่ย
ก็จริงๆก็หนักนะครับ
<chuckles>
จริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้ lay off พนักงานเลยแต่ถามว่าการที่เรามีน้องที่ทำทั้งฝั่งอิเวนต์นะเพราะงานอิเวนต์มันหมดหายไปหมดเลยเนาะ
เอออืม อืม อืมหายมันเป็นศูนย์
หายไปหมดเลยอ่าสี่สิบห้าสิบคนเราก็ถามว่ามาช่วยงานฝั่ง
เออ อืม
อ่าฝั่ง in store ได้ไหมน้องบางคนก็ไม่สะดวกใจทำก็ลาออกแต่จริงๆเราไม่อยากให้ใครออกเลยนะครับช่วงนั้นทีเนี้ยเราก็ค้นพบว่าหลังจากนั้นกลับมาเนี่ยโอ้โฮมันโตเป็นแบบก้าวกระโดดอะถ้าถ้าดูใน
อืมอืม อือฮึ อืม
filing ตัวเลขปีหกสี่ สองร้อยต้นๆเนาะพอปีหกห้ามันกระโดดไปสามร้อยเจ็ดสิบกว่า
อืม โอ้โฮ
โอ้การที่ปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราดีใจแหละเรื่องของรายได้
อา
แต่แต่สิ่งที่เราห่วงที่สุดคือคุณภาพ
อืม
เราสร้างคนทันไหมเราสร้างคนทันไหมคนเราได้คุณภาพหรือยังเพราะว่า
อืม อืม
งานบริการนะพี่มันต้องขายด้วยดีด้วยตัวของมันเอง
ไม้ <chuckles> สำคัญ
ถูก ต้องถูกต้อง
อืมเรื่องนี้ เรื่องนี้สำคัญ ทีนี้ถามต่อ อ่า ในภาพของอุตสาหกรรมเองวันเนี้ย โอเค เราผ่านโควิดแล้ว เศรษฐกิจเริ่มที่จะมีการฟื้นตัว การจัดกิจกรรมส่งเสริม อ่า เรื่องการตลาดเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้ MCA เราได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไหม หรือว่า อ่า เราสามารถเข้าไปต่อยอดจากตรงนี้ได้ยังไงครับ?
ได้ต้องต้องบอกว่ากลุ่มลูกค้าของเราหลักๆคืออยู่ในกลุ่มอุปโภคบริโภคเราเราเรียกว่าเป็น
ครับ อืม
fast moving consumer goods ก็คือสินค้าที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหมดอะกินใช้แล้วหมดไป
อืม อืม
เร็วๆเพราะว่าพวกนี้มันจะมีงานตลอดเวลาเดี๋ยวสินค้าหมดอายุเดี๋ยวเปลี่ยนรสชาติเดี๋ยวเปลี่ยนกลิ่น
อา อืม อาอือ ๆ
เราก็เลยว่างานตรงนี้มันเยอะให้กับเราทีนี้
อือฮึ
ถ้าถามว่ากลุ่มอุตสาหกรรมนี้โตไหมก็ต้องบอกว่าโต
อืม
เราลองไปสังเกตง่ายก็ได้ว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภค
อา
หลักๆเนี่ยเขาก็จะเริ่ม marketing เนาะ
อืม
คิดอ่า budget ในการทำกิจกรรมทางการตลาดเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้อา
อา อืม
ถ้าเราบอกว่าอุอ่ากลุ่มอุตสาหกรรมอุปโภคบริโภคเนี่ยล่าสุดผมเพิ่งฟังเนาะ
อืม
เขาพูดว่าจะโตมัน ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฐานมันสูงเนาะ
ใหญ่มาก <chuckles>
ใหญ่มาก นั่นแหละ อา เราก็ลองคิดดูว่า budget ในการ spend ของมันน่ะเป็นเท่าไร แล้วก็
โอ้
อาจจะโชคดีที่เราเริ่มต้นจากเล็ก ๆ เพราะฉะนั้นพอเราเล็กโอกาสที่เราจะโตอา
อ๋อ อา
มันก็เลยมีโอกาส อันนี้ถ้ามองในอุตสาหกรรมของลูกค้านะครับว่าเราไปกับกลุ่มไหน
ครับอืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะมีนโยบายกระตุ้นการบริโภค
โอ้
ได้เลย
ดิจิทัล
ใช่เลย
หนึ่งหมื่น
ก็เห็นใจทุกคนที่ต้องการใช้เงิน ก็เราก็ยินดีเป็นส่วนหนึ่ง
เออ
ถ้า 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 ถ้ามันได้เกิด
อืม
ทีเนี้ยอันเนี้ยคืออุตสาหกรรมของลูกค้าทีนี้เรามามองอุตสาหกรรมเรางานบริการ
ครับอืม อา อืม
ก็ต้องบอกว่า Trend ในเรื่องของงาน outsourcing เนี่ยมา
อืม
และเราก็คือรับ outsourcing เหมือนกันแต่
อืม
outsourcing อย่างเราน่ะมันไม่ใช่ outsourcing ทำ payroll แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ ไม่มีแบบ value added อา
อา
ของเราจะเป็นในลักษณะที่เป็น professional outsourcing มากกว่า คือลูกค้าอยากได้ เราเคยนะพี่ เรารับงาน outsource พนักงาน สามร้อย คนมา
ครับ อืม
ทั่วประเทศ เฮ้ย ลูกค้ามีพนักงานดูตรงเนี้ย สองสาม คนเองอะ พี่ดูยังไงอะ
อืม
พี่คุมพนักงาน สามร้อย คนยังไงอะ
อืม
คือไม่มี เขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราดีกว่า ทีมเราก็พร้อม ระบบเราก็พร้อมจริง
หอม
ๆ MCA เนี่ยเรา invest กับเรื่องของดิจิทัล เรื่องของแอปพลิเคชันเนี่ย
อืม
เอามาใช้ไม่ว่าจะเป็นให้กับงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพงาน
ครับ อืม
กับอีกอันหนึ่งเพื่อ internal control
อืม
เรื่องของระบบ อี อาร์ พี จริงๆก็ต้อง
อืม
ขอบคุณว่าพอเราเข้าตลาดเขาเข้มงวดกับเรา
<chuckles>
จริงๆก็
อืม
มันก็เป็นผลดีกับเราด้วยครับในการที่ทำให้เราพร้อมที่จะ
อืม
run ในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นทันทีครับ
อืมอืม ๆ คราวนี้เราก็จะ จะเข้าสู่ อ่า โหมดใหม่แล้ว ทีนี้เรา
ต้อง
อืม มาถึงจุดที่วันนี้เราพร้อมที่จะเข้ามาระดมทุนนะครับ เราระดมทุนเท่าไร
ครับ
อืม
อ่า หุ้น ไอ พี โอ เนี่ย หกสิบ ล้านหุ้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวอ่า
อืม ครับอืม
ในเรื่อง Underwriter กับราคาอีกทีหนึ่งครับผม
อือ อืม ก็คงจะเทรดภายในปีนี้
ภายในปีนี้แน่นอนครับเร็วๆนี้ครับผมครับ
อาอ๋อ อืม เร็วๆนี้โอเค แล้ววัตถุประสงค์ อ่า ดู อ่า เราระดมทุนไปแล้วเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไร
ครับผม
นะครับ ที่จะต่อยอดการเติบโต
ครับ หลักๆก็เอามาขยายธุรกิจที่ทำอยู่
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าจากเดิม
อืม
อันนี้ใช้ได้ทันทีนะครับ
อืม
จากเดิมเรากล้ารับ outsource พนักงาน สองร้อย คน สามร้อย คนแต่ตอนเนี้ยสเกล
ครับ
ห้าร้อย เจ็ดร้อย พัน คน อันนี้เราพร้อมรับทันที
อืม อืม
ที่เรารู้เพราะว่าแต่ก่อนเราเคยมีปฏิเสธงาน อย่าลืมว่าพนักงาน
อืม
outsource ไม่มี
<clears throat>
credit term
อือฮึ
ถ้าลูกค้าขอ credit term เรา วันนั้นมัน need working cap ที่จะเอามาใช้กับตรงนี้แน่นอนอันที่หนึ่งนะ
ไม่จับ อาๆ ๆ
ก็สอง จริงๆเราจะเปิด จริงๆเรามี service ใหม่ด้วยการทำ distributor
อา ๆ
การ distributor ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ต้องมาดูแลในเรื่องของสต็อกสินค้าแต่ว่าปีนี้เนี่ยยังเป็นในเรื่องของการทำ
อืม
pilot อยู่ก็ไม่เยอะมากนะครับ
อืม
ข้อที่หนึ่งไปละ เอามาใช้ในเรื่องของการเป็น working cap
อืออืม
ข้อที่สองก็คงเอามาลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับ infrastructure
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่เรียนว่ามันจะมีหนึ่งในหมวด service ของเราคือ packing and logistics แต่ก่อนเรามีรถกระบะของเราเองพี่น้ำมันเรายังสู้น้ำมันไม่ไหวเลย
อืม อา
เราก็ไปใช้ outsource
อืม
นะ นักลงทุนก็ถามว่าทำไม margin ตรงนี้ลดลงอ๋อ
เออ
ง่ายๆเลยพี่ค่าน้ำมันครับมันต่ำลง
มัน
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ๆ
ซัพพลายเออร์เรายังขอค่าน้ำมันขึ้นเลย เราก็หวังว่าถ้าวันหนึ่งรถ
อืม
อี วี
อือ ๆ
กระบะ อี วี เข้ามาเราพร้อมที่จะลงทุน แล้วก็
อืม
หนึ่งคือเอามาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนมาแล้วค่อยไปหางานนะ
ครับ
หนึ่งเราเอามาทดแทนกับสิ่งที่เราจ้างอยู่ได้ทันที
อือๆ
สองเราเอามาต่อยอดใน service ใหม่ เพราะว่าถ้าเราทำ distributor เต็มตัวเราต้องส่งของด้วย
ต้องส่งจาก อืม
อ่า ตอนนี้เราก็ยัง outsource อยู่ก็เอามาใช้กับตรงนี้
อืม อืม
Solar Rooftop เอย แล้วก็ Warehouse
อืม
ตอนนี้เรามี Warehouse สองที่ที่สำนักงานใหญ่นะที่ออฟฟิศที่เราอยู่
ครับ อืม
กับอีกส่วนหนึ่งคือเราเช่าเขาอยู่ แต่ไอ้ที่เราเช่าเขาอยู่
อืม
เราของที่เราเก็บให้ลูกค้าเราเก็บค่าเช่าด้วยนะ
อ๋อ
อา ถูกต้อง เราเก็บค่าเช่าปีหนึ่งอาจจะสัก สองล้าน เราอาจจะจ่ายค่าเช่าปีละ
อืม
ผมก็มองว่าเฮ้ยมันพร้อมแล้วล่ะที่เราจะต้องเริ่มมี
อืม
warehouse ของเราเองไหมอ่าก็
ของเราเองอืม
ก็ ก็คงประมาณนี้ครับ อืม
อืม
ครับ
เหรอ ไม่มีหนี้ ไม่ต้อง
นิดหน่อย
โอ้โฮ สบายเลยอย่างงี้ ขยายธุรกิจเพียว
นิด นิดหน่อย ที่ต้องบอกนิดหน่อยเพราะว่าแบงก์บอกว่าใช้หน่อยเถอะไม่มี
ๆ <chuckles> เพราะมันเป็นธุรกิจที่แทบไม่ อ่า อย่างว่านะ <unintelligible> มันต้องมีเครดิต
น้อยน้อยครับน้อยน้อยจริงๆ
แนะนำมันต้องมีเครดิต
ใช่จริง
อืม
จริงๆก็จริงๆตรงช่วง soft ลง ผมเรียนตามตรงว่า จริงๆก็โชคดีนะที่ ที่ได้เข้า ที่ได้ IPO นะ
ครับอืม
คือช่วงโควิดออกโควิด ไอ้ตอนขาลงอะครับพี่ มันหมุนเงินไม่เหนื่อย เพราะว่างานมันลดลง
อืม
งานจ่ายออก
อือๆมันก็
เงินจ่ายออกมันน้อย แล้วเงินในกระเป๋าตังค์เรามี เพราะว่าเราไม่ค่อยเป็นหนี้ใครสักเท่าไร
อือ ๆ
แต่พอไอ้ตอนจาก สองร้อย กว่ากระโดดเป็น สามร้อย กว่าโอ้โฮ
ลอย เหนื่อย <chuckles>
บอก ซี เอฟ โอ เลยว่า เฮ้ย ยู ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเราต้องไปบอกน้องว่าเรารับงานไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยมาแล้ว credit term หกสิบ วัน เจ็ดสิบห้า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว อะไรกระแสเงินสดสำคัญจริงๆครับพี่
อืม อืม ใช่
ใช่ๆ
ธุรกิจเราน่าจะเป็นธุรกิจที่รับเงินสดไหม ผมว่าจริง ๆ แล้วมันต้องบริหารเรื่องของ cash flow
ก็ถ้าจริงๆต้องบอกว่าถ้าธุรกิจบริการเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็ต้นทุนเราส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นคน
คน อืม
ถูกต้องคนน่ะไม่ค่อยมี credit term
อืมๆอา
เงินเดือนเต็มที่ได้ สิบห้า วันตามตัดรอบเฉยๆ
<chuckles>
แต่ลูกค้ากับเราอะมีเครดิต อ่า แต่ส่วน distributor จริงๆอาจจะต้องขอนิดเดียวว่าพอดีงบมันเพิ่งเริ่ม
อืม
ที่แจ้งใน filing คือเริ่ม คิว สาม เดี๋ยวรองบออกยื่นอัพเรียบร้อยแล้วก็ยินดีที่จะเล่าแน่นอน
อืม อืม อันนั้นก็เรื่องของ <unintelligible> เราจะไม่ไปแตะเดี๋ยวเรารอ
ได้
เอาแผนดีกว่า
ได้ครับ
หลังจากเข้าตลาดแล้วเนี่ยสอง
อืม
ปี สาม ปี เราวางแผนเติบโตเราเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งเราตั้งใจที่หุ้นเราเนี่ยจะเป็นหุ้นลักษณะไหน
ครับ อ่า ผมมองว่าเป็นหุ้นเติบโต
อืม
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่เรามี service ใหม่ๆมาเนี่ยมันเริ่มจากฐานต่ำ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าโอกาสการเติบโต
อืม อืม อืม
ของ service ใหม่ของเราที่เข้ามาเนี่ยมันไปได้สูงแน่นอน
อืม อืม
สำหรับงานที่ทำเดิมอยู่แล้วในเรื่องของบริการ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันโตเท่าที่คุณภาพงานมันจะไปด้วยกันได้กับตลาด
ครับอืมอือ ๆ
อย่างเช่นถ้าเรามองว่าตลาดพวกนี้มันโตสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คิดว่าเราไม่แพ้ตลาดหรอก
อืม
แต่อะไรข้างในนั้นน่ะที่มันยังสามารถต่อยอดยกตัวอย่างนะอย่างผมบอกว่าเฮ้ยดิจิทัลเรายังไม่
อืม
full loop เลย
เออ อา
โลจิสติกเรายังไม่ full loop เลย เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยด้วยความที่ฐานต่ำเนาะโตมันก็จะ
อืม
สูงได้ทันที เพราะฉะนั้น
น้อย
ถามว่าในอนาคตผมมั่นใจไหมจริงๆผมค่อนข้างมั่นใจมากครับ
อืม
เหมือนความคิดอะเราคุยว่าอ่าก่อนจะ IPO เราก็คิดตัวเลขหนึ่งเนาะในฐานะเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยเนาะก่อนโควิดก็คิดตัวเลขหนึ่งหลังโควิดเนี่ยบอกเลยอีกตัวเลขหนึ่งเลย
อือ ๆ <clears throat> อืม อืม
เพราะว่าเรามองเห็นแล้ว
อืม
opportunity ของเราว่าจะไปยังไงครับผมใช่
อาอืมยิ่ง ยิ่งเราได้เสริมศักยภาพหลังจากที่เรา ไอ พี โอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานทุน ในเรื่องของความเชื่อมั่น
ถูกต้อง
อะฮะ อันนี้ลูกค้าเราโดย โดยส่วนใหญ่ยังเป็นในประเทศไหมครับ หรือว่าเราจะมีโอกาสที่จะไปทำตลาดต่างประเทศมั่งไหม?
ครับจริงๆ portion ตอนเนี้ย ห้าสิบห้า สี่สิบห้า คือไทยกับ เอ็ม เอ็น ซี เลย
อืม
ตอนแรกๆอะยอมรับว่ารับ เอ็ม เอ็น ซี เยอะ เพราะว่าเราเริ่มจากการเป็นเอเจนซีมาก่อนไง
อือฮึ <clears throat> อืม
แล้วกลุ่มลูกค้าเราก็คืออ่าประมาณนั้น
อืม
แต่ว่าหลังๆมาเราก็อยากจะเพิ่มเอ่อกลุ่มลูกค้า industry อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น
อืม
Food and Beverage เนี่ยผมถึงมองว่าตอนนี้ถ้านับ
อืม
portion เนี่ย Personal Care เนี่ยประมาณหนึ่งในสาม
ครับ
Home Care เนี่ยประมาณสักหนึ่งในสาม
อืม
อ่า Food and Beverage เนี่ยก็ประมาณหนึ่งในสามถ้าถามผมนะฮะ
อืม อืม
ยังมองว่า Food and Beverage ผมยังได้น้อยอยู่เลย
อืม
ถามว่าโอกาสโตตรงนี้มีมาก แล้วก็กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนไทย
อืม
อ่าสุดท้ายเรามองงี้ดีกว่าว่า know how ของเราอะความเป็นมืออาชีพของเราเราไม่เลือก
ครับ อืม
เราจะคุณจะระดับโลกระดับประเทศเราใช้มาตรฐานในการทำงานเดียวกัน
ได้ เดียวกัน อืม
ต้องขอบคุณลูกค้า เอ็ม เอ็น ซี ที่ให้มาตรฐานแรกเรามาเลยว่า คุณต้องทำยังไงให้ถูกต้องคุณต้องอ่าวิเคราะห์ทำเราเรียกว่า
อืม
feasibility เนาะไม่งั้นผมบอกว่าผมต้อง
อะฮะ
commit ยอด
<chuckles> อา ใช่
จะเริ่มต้นน่ะด้วย อาร์ โอ ไอ เท่าไหร่ สูตรคำนวณเป็นยังไงผมจะได้อะไรหลังจากนี้อ่าอย่างเงี้ยก็เอามาใช้กับทุกคน
อืม อืม อือ
วิธีการควบคุมวิธีการตรวจสอบก็
อืม
เอาเป็นว่าเราอยากจะยกระดับทุกงานของเราอะให้มันเทียบเท่ากับแบรนด์ระดับโลกหมดครับผม
คู่แข่งเราเป็น เป็น เป็น
ใครบ้าง
ในประเทศ เอ่อ ประมาณ อืม
เอ่อต้องมองว่าคือเราทำครบวงจร พอเราทำครบวงจรอะหลักๆมันจะมีกิจกรรมทางการตลาดกับดิจิทัลอันเนี้ยก็มีกลุ่มหนึ่งที่เขาทำ
อืม
Organize จะจะเปรียบเทียบกันก็ได้
อือ <clears throat> อือๆๆ
จะเป็น Organize จะเป็น Digital Agency
อื อ ๆ
ก็ก็คือส่วนหนึ่งซึ่งบอกว่า
ครับ
portion ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา
อืม
แต่คนทำกลุ่มเนี้ยเขาจะไม่ทำงาน Outsourcing
อืม
บางทีเขาจะไม่ทำพวกงานโลจิสติกส์เขาจะไม่ทำพวกงานพนักงานแนะนำสินค้า พนักงานจัดเรียงสินค้า เราก็จะมีคู่แข่งคนละหมวดกับคนละหมวดอ่าแต่คนที่ที่ครบวงจรอย่างเราก็ก็ถ้ามีก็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 ยินดีครับผม
อืออา ๆ แต่ในตลาดหุ้นรู้สึกจะไม่มีนะ <chuckles> อืม
Organize ไปเลยกับ Outsource ไปเลยในตลาดใช่
<unintelligible> อาใช่ก็เห็น เห็นแล้วก็จะค่อนข้างแยกกัน แต่ของเรานี่เอาหมดเลย
ใช่
คุมหมด
ใช่ก็เอ่อผมผมมองว่าเรากิจกรรมทางการตลาดอะครับงานที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งมันเยอะ
อือ ๆ อา อืม
ต้องยอมรับจริงๆว่าลูกค้าหนึ่งคนนะครับไม่อยากจะไปจ้างรถหนึ่ง หนึ่งเจ้าไปจ้างคนหนึ่งเจ้าไปจ้างผลิตหนึ่งเจ้าโอ้มันเสียเวลาเขาคุณเบ็ดเสร็จเลยไม่ได้เหรอในตัวอะไรเงี้ยเขาเขามองเรื่องของความครบวงจร
อือ อืม อืม อืมอืม อืม
ก็ลูกค้าได้ service ที่ครบแล้วง่ายสะดวกถูกจริงประหยัดเขาด้วยคือ
อืม อาใช่
พอการที่เราครบวงจรลูกค้าให้โจทย์เราทุกปีนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ทำกับเราตั้งแต่เปิดบริษัทสิบกว่าปีก็ยังอยู่นะครับ
อืม
ทุกปีจัดซื้อเรียกแล้ว ปีนี้ saving ได้เท่าไร
ไม่ <unintelligible> อืม
คุณจะลดต้นทุนให้เราได้ยังไง
อืม
ปีนี้จะเพิ่มยอดขายได้ยังไง จนผมต้องบอกน้องว่า ค้าเรียกจะเป็นเรื่องปกติจะลดยังไงในส่วนของต้นทุน
อืม
จะเพิ่มยังไงในส่วนของยอดขาย
<chuckles>
เตรียมเลย
อืม
อืม
ก็มี มีความ รอแล้วแล้วรู้ว่าคำถามพวกนี้จะต้องมาในทุก
ต้อง
ๆ ปี
ต้อง ถูกต้อง
รวมถึงเสิร์ฟให้กับลูกค้าใหม่ด้วย
ถูกต้อง
ซึ่งแน่นอนเขาก็ คง <clears throat> คงอาจจะคิดว่าเป็นการรับรู้ข้อมูลจาก จากลูกค้าท่านอื่น
ใช่
ๆ ด้วย
ใช่
อืม
คือเรา เรา เราพยายามอยากจะ สุดท้ายเราจะเกียร์ตัวเองไปเป็น MarTech เนาะ Marketing Technology Firm เพราะว่าเราอยากจะเอาข้อมูลอะเชิง
อืม อื อ ๆ
Data เนี่ยเอาไปคุยกับลูกค้า
อืม
ต้องยอมรับเลยว่าเวลาเราดีลกับบริษัท เอ็ม เอ็น ซี เนี่ย ข้อมูล Data ในการ support ก่อนเริ่มงานเขาใช้เยอะ
อืม อืม
ลูกค้าคนไทยอาจจะไม่ซีเรียสขนาดนั้น
อืม
ลูกค้าคนไทยอาจจะมองว่า เฮ้ย ผมสนใจแค่ execution report ผมยังไม่สนใจด้วยซ้ำ
<unintelligible>
อ่าก็
อืม
ก็แล้วแต่ แต่ก็พยายามจะนำเสนอนะเพราะว่าเรา
อืม
เราเชื่อว่าข้อมูลที่เพียงพอ
อืม
มันจะลดความเสี่ยงในการดำเนินงาน
อืม
การมีข้อมูลที่เพียงพอต่อให้ดีไม่ดีลูกค้าจะได้รู้ว่าเราพยายามแค่ไหนให้กับเขา
อือ ๆ ๆ
สุดท้ายผมบอกน้องว่าอะไรที่วัดไม่ได้แล้วเขาไม่รู้สึกว่ามันมีผลกับเขา ยังไงเขาก็เลิกจ้างไปครับ
อืม ใช่
รู้ตัวเลย อืม
<chuckles>
ครับ
อ๋อ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็น intro ก่อนเนาะ เดี๋ยวเคาะราคาเข้าเทรดนะ เราคงต้องมาคุยกันต่อนะครับ สุดท้ายอยากให้คุณภักดีฝากถึงท่านผู้ชมแฟนๆรายการหรือแม้กระทั่งคนที่สนใจหุ้น MCA แต่ต้องรอก่อนนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เซ็น underwrite นะครับ วันนี้เรามาดูข้อมูลก่อน แต่ถ้าสนใจท่านต้องติดตามนะครับ อยากให้คุณภักดีฝากถึงนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับผม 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 ก็อยากให้มองหุ้น MCA เป็นหุ้น Post COVID นะครับ จริงๆ เราได้อะไรเยอะมากจากโควิดนะครับ แล้วก็จริงๆ เราเชื่อว่าเราผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วด้วยไม่มีต่ำกว่านี้แล้ว
อืม อืม
นะครับ แล้วเราก็ได้ service ใหม่ๆ นะครับ ได้ opportunity ใหม่จากมันด้วย ต่อยอดจาก Operation กับ Infrastructure ที่เราแข็งแกร่งอยู่แล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปหลังจาก IPO เรามั่นใจแน่นอนนะครับก็อยากจะฝากนะในส่วนของ
อืม
MCA นะ เราอยากจะเป็นผู้นำและผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดอย่างครบวงจรนะโดยการใช้เทคโนโลยีเอามาช่วยเสริมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
อือฮึ
แล้วก็เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้า และเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสำหรับลูกค้ามากที่สุด แล้วก็รวมทั้งลงทุนด้วยนะครับ
ครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่เป็นแค่น้ำจิ้มก่อนนะครับ ก่อนที่หุ้น MCA จะเข้ามาระดมทุนนะครับ วันนี้เราก็รู้ข้อมูลนะครับว่า MCA คือใครทำอะไร แล้วก็กำลังจะไปยังไงหลังเข้าตลาด แต่รายละเอียดคงต้องติดตามกันต่อนะครับสำหรับท่านผู้ชมแฟนๆรายการหรือแม้กระทั่งนักลงทุนอย่างที่บอกครับ ถ้าสนใจต้องติดตามเกาะติดข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะไม่งั้นท่านอาจจะพลาดได้นะครับ หุ้นดีๆ ต้องบอกว่ามีสตอรี่มีเรื่องราวนะครับ ที่ต้องบอกว่าแหม Marketing Tech เหรอ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะเป็นศัพท์ใหม่ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับ ก็ลองติดตามกันดูครับ สำหรับวันนี้ ทางรายการคุยชัดๆก็ต้องขอบคุณคุณภักดีอย่างสูงนะครับวันนี้เหมือนกันครับเช่นเดียวกัน
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็สำหรับรายการคุยชัดๆวันนี้ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์บนแฟนเพจของรายการให้ด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนเรื่องราวดีๆจะมีอะไรต่อไปก็ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ